สวัสดีครับมาพบเขยอีสานใต้ครับ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมมาเบิง ตัวเลขบนรอยพระพุทธบาท ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ นี่ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่คือเลขเขาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยมาตามต่อ ครับ เขามาเป็น สิบงวดแล้วครับท่านผู้ชมสิบงวดแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิงรอบงวดที่สิบเอ็ดกันเนาะครับท่านผู้ชม งวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ นี่ครับ ทุกครั้งที่ผมมาเนาะครับผมเดินเข้าไปผมก็เจอ
นั่งลงนั่งลงกราบ
ตัวเลขในรอยพระพุทธบาทเลยนะครับท่านผู้ชม
ยายเอาหยอดให้ลูกกับพระกับยายทำไมยายทำ
เจอตัวเลขเลยครับ
ยายเอาเงินให้
เดี๋ยวมื้อนี้เนาะครับกับผ้าตัวโตมานํครับ
ครับ เอามือ กราบก่อน
มาทำบุญนํครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตรงรอยพระพุทธบาทก่อนครับ
มันแก้
ครับ
แต่เอานะ
นี่ครับ
โอ้ยอย่าหยอดตัง
เอาแต่เอาทีนู้น
อืม
แต่เอาทีนี้น่ะ เอาทีนู้น เอา เอาเอาไม่ได้
ถึงไหมถึงไหมเดี๋ยวยายทำให้
เอา ไม่ถึง
หยอดตังครับ ไม่ต้องเปิดลูกหยอดเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้มันไม่มีเสียงตรงนี้
ครับ
มันไม่มีเสียงก็เอาให้เหมือนมีเสียง
หมดแล้วเหรอ
ครับ
แต่เนี้ยเหมือน
มัก
พี่จะเอาที่ไหนซื้อขนม
มักหยอดเหรียญ โตๆครับ
ก็นี่ไงที่ตกอ่ะ
โอ้นี่ไงเหรียญตกมานี่อันนึง เห็นอีกแล้ว เห็นเหรียญตกอีกแล้ว
หมดแล้ว
เหรียญหมดแล้วบ่
นี่ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนี่
อันนี้เราไม่ใส่เลย ต้องมาดึงใหม่
<laughs> พอแล้ว โอเค
ลูกครับปูก่อน ลูกครับ
อันนี้เราไม่ใส่เลย
อ่ะใส่นี่ด้วยอ่ะ ลูกครับปูก่อน
สี่เหรียญเอาวางไว้ตรงนี้ หมดแล้ว
ครับไหว้พระลูกครับก่อน
โอ้ยเราไม่หมดมันตก เลย
จุดธูปไหว้พระครับ
โอเคเรากบไปกัน
ไปไหนลูก
เรากบไปตรงนี้กัน
นี่ไงมาทางนี้นี่ นี่มาดูรอยรอยเท้าน่ะ
ตัวมามาทางนี้มาตาพามาดูตัวเลข
ไปดูที่มีเหรียญไหม
บนรอยพระพุทธบาท
มีเหรียญไหมไปดูสิ
นี่
ไปดูสิ
แต่ว่าปิดกระเป๋าให้หน่อย
ครับเดี๋ยวค่อยปิดลงเดี๋ยวดูตัวเลขตรงนี้ก่อนนะ
งวดที่แล้วคำแก้วเป็นหาเก่าสองนะครับ
ไปดูเลขตรงนี้
อ่าอย่าเพิ่งเดินตาดูตรงนี้ก่อนนะ
ห้าเก้าสอง
อ่ะปิดกระเป๋า
ทางบนทางล่างครับ
หืม
ปิดกระเป๋า
เดี๋ยวมาดูงวดนี้เนาะค่ะ
ตรงนี้
งวดที่เท่าไหร่
ไหน
งวดที่สิบเอ็ดค่ะ
ตรงนี้
งวดนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดเนาะค่ะ มาเบิ่งกันเนาะว่าเห็นเป็นเลขตัวใด ที่แตกงวดที่สิบเอ็ดบอมาเบิ่งกันค่ะ
อ่ะ
ตากับร้านเห็นเลขว่าน่ะ
ไป
เห็นบ่เลข
ดัง จีด
ให้ยายปิดให้ไปเดี๋ยวตาพาดูตัวเลข
ตัวเห็นเลขไหมน่ะ ดูสองดูสิ
อะไรอะไร
มีเลขอะไรไหม
อืมกดแค่อะไร
ท่อน้ำ
คนไหนเหรอ
ครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นู่นไงนู่นไงยายเห็นแล้วหนึ่งกับตาไปดูสิ
ก็ ก็มีน้ำ
ไม่เห็นมี
ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับตัวเลขครับ
เอาไว้ยิงเอาไว้ยิงจระเข้
มีดวงที่ตาย
นู่นนู่นเราไปยิงนู่น
ใครทำแตกอ่ะ
นี่ส่องดูในนี้นี่ยิงในนี้
งวดงวดที่แล้วคำแก้วเห็นเหล็กนะนะ
ห้าเก้าสอง
อืม
มันมีไฟด้วย
พ่อก่อนพ่อก่อน
แก้วนี้เห็นนี่ตัวเลขไหมนี่มาดูดูบนโทรศัพท์
ก่อน พอพอ
สองเจ็ดอะไร ที่บนแป้งนี่ สองเจ็ด
ที่เราเล่นน้ำเลยเทพอ่ะ
อืม
สองเจ็ดเลย
เจ็ดสี่
อืม
นี่เจ็ดนี่สี่เห็นบ่ เจ็ดสี่ อืมเลขเจ็ดกับเลขสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เนาะ
เจ็ดสี่
ใช่ เจ็ดสี่หรือเจ็ดหกเนาะนี่จะคล้ายๆเจ็ดหก
เจ็ดสี่หก
เออ นี่แหละเจ็ดสี่หกนี่แหละ
อืม
เจ็ดสี่หกกว่าคำแก้วเห็น
เออเจ็ดสี่หก
ครับ เจ็ดสี่หกครับ อันนี้ตัวเลขเข้าเข้ามาสิบรอบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดเนาะ
แมน ธรรมะ
สี่ห้า
ธรรมะงวดดีก็คือ
เลขสี่อันนี้เลขห้า
วันที่สิบเอ็ด
สี่ห้าหก สี่ห้าหก
คือสี่หกแข้งแท้
นี่ห้าหก
เต็มแขนเลย
หกนี่เห็นไหมหกไหม
อ๋อสี่ห้าหก
เออสี่ห้าหก
ตัวแรกตัวแรกสี่เจ็ดหก
เอออันนี้สี่ห้าหก
เลขหาชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม นี่สลับตรงนี้
คำแก้วเห็นสี่เจ็ดหกกับสี่ห้าหก
แม่
นี่เลขหา ชัดมากเลย เลขหาเนาะครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมเบิ่งด้วยครับ
สามห้า
เดี๋ยวนะ ห้า คือผมเห็นแล้วนะเดี๋ยวผมสิบอกท่านผู้ชมได้เดี๋ยวผมหาเลขอีกก่อนครับ เห็นไหมห้าชัดเลยเนาะ
อืม
อันนี้เลขเจ็ดแล้วเนี่ยข้างบนก็ห้าเจ็ด
อันนี้เลขสี่เห็นปะบนบนบนพื้นสี่ สี่อย่างนี้
อันนี้ที่ผมเห็นเนาะท่านผู้ชมครับห้าเจ็ดแล้วก็ข้างล่างผมเห็นเป็นสองห้าครับมีห้าเจ็ดแล้วก็สองห้าครับ
แต่คำเกี่ยวเห็นเป็นสี่หาเลยนี่ว่าเป็นว่าเป็นสองสี่กับห้าข้างล่างนะเข้มๆนะ
เห็นบ่ อืม ครับ
กบหน้าเห็น เจ็ดสามห้า
นี่ที่ว่าชัด
ข้างล่างข้างล่างสามหาเห็นไหม
อืมนี่เลขสาม
เออนี่สามหาข้างข้างหน้าเป็นเลขเจ็ด
ข้างข้าง
เจ็ดสาม
ข้างบนนี่เป็นสามตัวได้ครับ นี่แต่เราเห็นเป็น ห้าเจ็ดข้างบนเนี่ย
สามห้าเจ็ดไง
อืมแมน
นี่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 กบหน้านี่เจ็ดเจ็ดสามห้า
ข้างล่างอ่ะ อืม
ข้างบนเป็นสามห้าเจ็ด
เออข้างล่างเป็นเจ็ดสามห้า
อืมข้างล่างเป็นเจ็ดสามห้า
ข้างล่างเป็นเจ็ดสามห้าครับ
เอาคือแปลกเนาะ
เป็นตัวกลับกันเนาะ
ตัวเดียวกัน
บูธขึ้นในโทรศัพท์เลย
อันนี้อันนี้คือเห็นชัดเจนแล้วตัวเลขก็เฮาเฮาว่าละ
นี่คำแก้วมือโทรศัพท์ตัวนี้ ของหมีมันยังบ่สีสัตว์นี่สัตว์แห่งเนาะ เขียวปือเลยดำปือเลย
เออเออชัดเจ๋วเลย
อืม
ครับท่านผู้ชมนี่ตัวเลขมาแต่ละรอบ
มันเป็นเหลื่อมๆทองๆเลยเนาะ
อืม
มาแต่ละรอบเห็นบอกคือกันเลยครับ ตัวเลขเปลี่ยนไปเรื่อย แต่มารอบนี้ชัดเจนเลยครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดเห็นต่างจากผมเนาะครับ ก็ลองเมนมาบอกน้ำแน่ครับ
แต่ว่าคำเกี่ยวเห็นชัดก็คือหาสี่ตรงนี้เด้อ นี่เลขห้านี่เลขสี่
อ๋อห้าสี่
อืมห้าสี่
ก็ก็ ก็ตัวเดียวกันที่แก้วเห็น
อืมห้าสี่เนี่ย
เนี่ยไม่หายแล้ว
ห้ากับสี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว ลองลองเบิ่งเบิ่งทั่วทั่วรอยเท้ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งขยับ นี่ เดี๋ยวยังนี่ นี่ไหม
เดี๋ยวลองเบิ่งอยู่ไกล
เห็นเห็นเลขจังหมอนี่
มองนี่ค่ะหาสี่กับสี่หาหกเนาะ
อืมนี่หาซี
แล้วก็มองพุ่น
คำแก้วซีดูตรงที่คำแก้วซีนะเออเลขหาชัดเจนเลยกับเลขซีนะครับ
ห้าสี่ ห้าสี่แล้วก็เห็นกับที่ดูจากโทรศัพท์กบนาก็เห็นเป็นสี่ห้าหก
กับสี่เจ็ดหก
ใช่กับสี่เจ็ดหก
นี่หาซีครับที่คำแก้วซี ครับ
ก็สมมติเลขสามโต้นี่สามหางแล้วก็สองโต้นี่
แม่
คือหางเดียว
แม่น
ที่ว่า
หาซี
หาสี่ ไอ้กบกบหน้าเห็นเจ็ดสามห้า เขยอีสานใต้กับข้าวแก้วเห็น
สามหาเจ็ด
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
ก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันไอ้ข้างล่าง
แต่แต่สลับตำแหน่ง
ข้างล่างเป็นสี่ห้าหก
ข้างล่าง สี่ห้าหกกับสี่เจ็ดหก
กับสี่เจ็ดหก
เออเนาะ
แล้วก็ห้าสี่
โอ้
ใช่ที่ที่เห็นชัดเลยเนี่ยเห็นชัดเจนเลยเด่นนะ
เลขเลขบัวลาย อืม เลขบัวลายหาง
อืม
น้อยๆเลย
ครับ กับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวเลข
ให้ออกอีกค่ะเนาะค่ะ
สาธุสาธุสาธุครับ
ถ้าออีก็เป็นงวดที่สิบเอ็ด
แม่นครับ
สิบเอ็ดงวด สิบงวดติดเนาะ
ครับ รอบงวดเมื่อกี้เข่าทางบนทางล่าง
ห้าเก้าสองออกห้าเก้ากับเก้าสองเต็มเต็มเลย
ใช่ ครับ สาธุสาธุสาธุครับ ข้าได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่ตรงนี้ข้าพเจ้า เขยอีสานใต้ครับสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินโปรดอภัยข้าพเจ้าด้วยด้วยเถิดขอให้ข้าพเจ้าสมปรารถนาและท่านผู้ชมทุกๆคนสมปรารถนาด้วยเถิด
เพิ่มอีกตัวนึงได้บ่
ขอขอให้ตัวเลขที่ข้าพเจ้าเห็นในวันนี้จง สมปรารถนาด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
เอาอีกตัวนึงเด้อนี่เก้าแปด เก้าแปด
อ๋อตรงนี้ป่ะ
อืมนี่เลขเก้านี่เลขแปด
อืมครับเกี่ยวเห็นเก้าแปดอีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม
ใช่เก้าแปด
ชัดชัดเลยบอก
ชัดเลยค่ะเก้าแปดเก้าแปด
เลขยังนะ เก้าแปด
ใช่
เก้าแปด
เก้าแปดแปดเก้า
ครับ
สลับกัน ชัดเจ๋วเลย
นี่ครับ
งวดที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดค่ะ
ครับ
งวด
สิบงวดติดงวดนี้คืองวดที่สิบเอ็ด
งวดที่แรกเห็นเด็กไงนะ
งวดที่แล้วเห็นห้าเก้าสอง ตัดซื้อก็เป็นห้าเก้าเก้าสอง
บนหลัง
ข้างบนล่าง
แต่รอบนี้ก็เห็นอุ้ยนี่แก้ว ห้าเก้าอีกแล้ว
อืม
ตรงนี้ แต่มันจะหลายตัวป่ะ
อืมเลขเดิมเลย
อืม เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขใดครับนี่ ห้าสาม
มันตัวเดียวข้างบนนู้นก็ห้าสามไปแล้วไง
อืมตัวนี้ห้าสาม ครับสำหรับตัวเลขที่เห็นเนาะครับ จากรอยพุทธบาทนะครับท่านผู้ชมกับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมเขยอีสานใต้สีลงท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิงถ่ายคลิปเด้อครับ งวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนโชคดีสมปรารถนาครับสาธุสาธุสาธุครับขอให้โชคดีทุกๆคนครับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางครับก็ลอง พิจารณาดูครับถ้าถ้าถ้ามักเนาะครับก็นำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับสาธุสาธุสาธุครับ